พี่น้องชาวตำบลนาแวงและพี่น้องชาวตำบลใกล้เคียง
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่องบ่าวกันต์ Channel
ร่องน้ำที่หนึ่ง
นะครับวันนี้ เรามาดู
นิ่งแล้วนะครับสักอรุณ
ประเพณีแข่งเรือนะครับของชาวบ้านนาแวง
ร่องน้ำที่สองครับเจ้าแม่นาคินบ้านนาสะอาดนิ่ง
เป็นการแข่งเรือภายในนะครับ
ร่องน้ำที่สามครับสาวพจมานบ้านทรายทองนิ่ง
เริ่มรับชมในขณะนี้ นะครับแล้วก็ต่อๆไปนะครับ
สายตาของท่านผู้ชมครับจ้องไปที่จุดปล่อย หนึ่งสองเข้ารอบสามก็ขึ้นไปแก้ตัว
เออไม่ต้องแก้ผ่าด้วยแหละ
ครับแก้ตัวเฉยๆครับ
แก้ตัวเฉยๆอาบน้ำป้าแป้ง
นากินครับ นากินร่องน้ำที่สองครับชูใบพายบอกยังไม่พร้อม
เอาแล้วครับ
ครับ
เจ้าแม่นาคิน สาวพจมานเจ้าแม่เจอเจ้า เจอนางสาว
ขอบคุณจากแคนาดานะครับทักเข้ามาบอกว่าเชียร์ทั้งสามลำหมดครับโอ้ยคุณทักเข้ามาทั้งคนแคบของ
เจอเจ้าพ่อเจอเจ้าแม่ตามด้วยเจ้าสาว
อืม โอ้ขอบคุณน้องวึงครับทักมาที่คนแคบของบอกว่าให้คนแคบของ Channel มารับขนมด้วยน้องวึง
นิ่งแล้วครับ
นี่นะครับพี่วันทองบอกว่าถ้าหัวเรือไม่เท่ากันผมบ่ปล่อย
ถูกต้อง
ครับ ต้องยกเครดิตให้เขานะครับ
ครับ
พี่วันทองใจใหญ่สมใจครับวันนี้
ขอบคุณมาก
ครับ พี่น้องทั้ง ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
ครับ
ความรักต้องแบ่งปันกันครับ
อ๋อ
มาแล้
ยืนออกจากทุนเรียบร้อยครับเร็วทันใจไว้ทันตาครับยกน้ำที่สามครับสาวพจมานสาวพจมานดูดีหนีขึ้นมานี่ตามมาติดที่เจ้าแม่นาคินเจ้าแม่นาคินบ้านหน้าสะอาดความยศไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ครับสักอรุณสักอรุณบ้านลาดยาคาบ้านลาดยาคาก็ไพ่บทไพ่เบียดไพ่เสียดไพ่สีต่างคนต่างหนีต่างกันยี่จี้จี้จี้กันขึ้นมาเริ่มจะคอแล้วนายผายนายผายเริ่มจะคอป๊อกป๊อก
ว
จับจ้องสายตาไปที่จุดปล่อยเรือครับขณะนี้
ป๊อก ครับ
นำหัวเรือออกไปยังจุดจับทุ่นแล้ว ผมบอกอยากว่าหลายผมสั่นแต่นายเพราะว่าเก่งน้ำเฮือ ก็เก่งแน่จะน้อยแล้วเนาะ
ครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่สามนะครับเรือยาวไม่เกินสิบสองฝีพาย
ครับ
ประเภทภายในนะครับ
ครับ
ทั้งสามลำเรือนะครับเบนหัวเรือออกเทียบทุ่นแล้ว
ครับ
ร่องน้ำครับเรือดีเรือดังมีนามว่าศักดิ์อรุณ
ครับ
จากบ้านลาดย่าคาครับส่งเข้าแข่งขัน
ครับ
ร่องน้ำที่สองครับมีนามว่า เจ้าแม่นาคินครับเป็นเรือจากบ้านนาสะอาดส่งเข้าแข่งขันร่องน้ำที่สามครับสาวพจมานจากบ้านทรายทองส่งเข้าแข่งขัน
ครับ ครับ ขอ ขออนุญาตพี่วสันต์กับนนทแวงครับประวัติเรือนาคินยังไม่จบ
ยังไม่จบต่ออีกหน่อย
คนคนคนที่ติดต่อจริงๆขอบคุณหนุ่มนาแวงครับเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ โอ
ครับ
้
เรือลำนี้เมื่อสิบห้าปีที่แล้วครับ
เออ
เป็นเรือนำเข้า
นำเข้า
ปัจจุบันก็ยังแข็งแรงดีอยู่
ครับ
นั่น เปิดภาพไปสื่อไกลก็รอครับพูด ดอนตาลพูด
ครับ จับตาดูให้ดีนะครับร่องน้ำที่สอง
ครับ
เจ้าแม่นาคินจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือไม่
ใน ครับ ในเที่ยวนี้นะครับพี่น้องบ้านลาด ยาคาอยู่ไหนขอเสียงหน่อยขอเสียง
ครับ คุณพี่ปิยสิทธิ์บุภาดี
นี่ก็คือกองเชียร์
พอสมใจวิชัยท่านอาจารย์พอ
ของ เรือแข่ง
พัฒนันภูมิลาวันนะครับ
นะครับ
แล้วก็ผู้ในการโรงเรียนนาแวงโบกม่วง ที่จุดตัดสินเรือ รอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
สายตาแล้วร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สามนาวานาวายังดูดีหนีอยู่เจ้าแม่นาคินความยนต์ไม่เยอะไม่ท้อไม่แพ้
นาวาดีนาวาดีเจ้าแม่นาวาดีเจ้าแม่นางหนีตามตามตามว่าไงว่าไงเจ้าแม่เจ้าแม่นางเข็นวงเจ้าแม่นางสองไหลอักไหลกะที่แล้วก็แล้วก็ไหลเรือ
เพื่อ เข้าเส้นชัย
รอผลการตัดสินจากทุกจุดตัดสินครับ เอาละใส่กันลงมาอย่างทำพันทำเพเร็วสนุกสนานแน่นอนเที่ยวนี้บอกว่าเอาละเหมือนเอาละเจ้าแม่นาวะพระนาวะสองได้เรือดีเรือใหม่เรือตัวชั่วนายท้ายขุดแล้วก็ไงว่าไงเจ้าแม่นาสารใส่เสื้อสีแดงกองน้ำที่หนึ่งกองใส่เลยกองน้ำที่สามเจ้าแม่นางหนีว่าไงใส่เสื้อสีฟ้าดึงตกย่อขึ้นมาผู้ที่สูสีกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าดูกันดีๆว่า
หลุดออกจากทุนเรียบร้อยนะครับเที่ยวที่สิบเอ็ดหนึ่งสองเข้ารอบครับสามตกรอบแน่นอนร่องน้ำที่หนึ่งก็มีน้ำมาจากแม่น้ำกินเรือดีเรือดังจากบ้านนาสะอาดหมู่เจ็ดครับใส่ลงมาน้ำพันกันมากับเจ้าแม่นางมีเจ้าแม่นางมีมันลาดเจริญนะครับร่องน้ำที่สามเป็นใครไปไม่ได้มีน้ำมาเจ้าแม่นาวาจากบ้านบุงข้องบูหนึ่งใส่ลงมาแล้วจ้าดอกเรือเจหนึ่งบุงเรือเจสองครับหนึ่งร้อยเมตรผ่านไปเห็นจะได้ยังรักกันน้องกดคอทั้งสามลำเรือยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใครจะมาหนึ่งมาสองสาม
เรือเที่ยวนี้สำคัญครับร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าแม่นาคินจากนาศาสตร์หมู่ที่เจ็ด ร่องน้ำที่สองเจ้าแม่นางนี ราชเจริญหมู่สิบ ร่องน้ำที่สาม เจ้าแม่นาวาบุงข้อหมู่หนึ่งครับ เอาละครับนิ่งไว้ครับ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยกดดันเหลือเกินครับพี่น้อง
ครับ
บอกว่าเที่ยวนี้กดดันอีหลีครับ
เอาเลยครับนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นะครับบางคนบางท่านก็วางแผนมาดูแข่งเรือ ในวันที่ยี่สิบสี่ในวันนี้มาตั้งแต่สิบวันที่แล้วด้วยการขายวัวทีละตัว เพื่อบ่ยากต่อการเกี่ยวหญ้าหรือว่าเบิ้งนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ก็เลยมาแต่ตัวเปล่าครับพร้อมกับเงินที่พกไว้ ขายงัวมาเพื่อนว่า เราไม่สนับสนุนการพนันครับถ้าสนใจก็ใต้ศาลานะโมเมนเดอร์วอลเลน
ครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ
ถ้าเสียครับ ถ้าได้จะห้าม
<laughs> คิวรถเขมราชตระการ ใครอยากได้สินเชื่อนะครับเงินเดือนเงินสดไปเบิ่งกันไปคุยกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับเอ็มร้อยสปอนเซอร์ คาราบาวแดง แล้วก็อหย่างแน่นี่โอ้คนว่าให้ไปคุยเป็นการส่วนตัวจะได้เงินหมื่นเงินแสนก็ได้ ขณะนี้พี่น้องหลังจากเราไลฟ์สดนะครับ ไปทั่วโลกนะครับก็มีชาวต่างชาติเดินทางมานั่งเครื่องบินมาลงมันมาก็มี พี่น้องในละแวกตำบลข้างเคียงก็เดินทางเข้ามาพี่น้องก็ดูเอาเองนะครับ หนาหูหนาตาขึ้น ผู้คนมากมายก็ขอให้เที่ยวงานแข่งเรือที่ชุมชนนาแวงจัดอย่างสนุกสนานนะครับ นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการชมการแข่งขันเรือหลังจากว่างเว้นในการจัดการในวันนี้
ขอบคุณครับสำหรับศรีสวัสดิ์ครับ
ห่วย
ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ
ห่วยเอามากกว่าใจบนนี้จักหมื่นตัวนี้
ได้ได้ครับว่าเป็นหยัง
พอได้เล่นจักล่ำจักใดนี่นะ อยากจะถามว่าคุณพี่มาจากประเทศอะไรครับ พี่ครับมาจากประเทศอะไร อิตาลี ฝรั่งเศสฝรั่งเศสอู้
จะมาที่สองใครจะมาที่สามดูจากสายตาเจ้าแม่ตะเคียนทองบ้านตะแวงไม่มูสิบสองหนีอยู่ยังหนีอยู่จะหนีรอดหรือไม่รอดจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละเว้ยใจสูสีกันอยู่เทพสายงามตามสมโผก็ไปรถล้างวานสองไล่อดไล่เบียดไล่จี้จี้จี้ขึ้นมาเลยครับเอาละครับท่านผู้ใหญ่บุญมาขอหน่อยขอหน่อยแรงใจว่าไงผู้ซอยอ้อยให้เสียงดังๆหน่อยว่าไงเจ้าแม่นะวะไม่ยอมถึงจะโดดลงขึ้นมาว่าไงนายไทยในหัวคู่แฝดนรกบทเบียดเสียดสีกันเข้าไป
เรียบร้อยครับเที่ยวที่ห้าล่องน้ำที่หนึ่งครับเจ้าแม่นาวาจากบ้านบูคองล่องน้ำที่สองที่เจ้าแม่ตะเคียนทองจากบ้านนาแวงในหมู่สิบสองล่องน้ำที่สามครับสายงามจากส้มหกจากบ้านหนองเมืองซุ่มใส่กันลงมาแล้วจ้าออกเรื่องเจหนึ่งมึงเรื่องเจสองรอเรื่องเจสามตามเรื่องเจสี่เริ่มจะหนีแล้วเริ่มบินออกมาแล้วพับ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 บินได้บินไปแล้วล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองครับเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองบ้านนาแวงใหม่หมู่สิบสอง
กลั้นไว้ก่อนครับ
กันเลย
เที่ยวนี้สำคัญ
โอ้โหลำที่สองครับหัวเรือยังเป๋ไปเป๋มาอยู่ครับ
ครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
นี่นะครับความกดดันครับ ความกดดันของฝีพายแต่ละลำครับบอกว่ามันกดดันกันเหลือเกินครับ
ครับ โดยเฉพาะพี่น้อง
ครับ
นาเวงใหม่หมู่สิบสองตอนนี้โอ้โห เท่าที่ดูจากกล้องวงจรปิดนะครับถ่ายทอดมาให้ดู
ครับเพราะ ครับเพราะว่าเรือตัวนี้นั้นสั่งตรงมาจากเมืองบั้งไฟโก้ยโสธรครับ
ครับ เป็นเรือน้ำสองน้ำสาม
ครับ โดยการนำของท่านพระวิพระ
เรือพร้อมหมดแล้วนะครับ
พระประจักษ์
โอเค
นิ่งแล้วครับสามลำเรือพร้อมที่จะปล่อยสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนาแวง
อันนี้ยังชูไม้พายอยู่นะครับหัวเรือ
หกร้อยเมตรนะครับระยะทางการแข่งขัน
อันนี้หัวเรือยังพร้อมอยู่ครับ
ไม่ไกลไม่ใกล้
ครับ
ยังไม่พร้อมครับยกไม้พายลำที่สอง
โอเค
ร่องน้ำกลางครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง
โอเค นะครับยังเป๋อยู่นะครับหัวเรือยัง ชูอยู่ นะครับทั้งสามเรือยังชูอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันยังเชี่ยวนะครับน้ำเชี่ยวมากเลย
โอ้เดียวนี่ดิ่งเลยเว้ย
ครับอดใจรออีกสักครู่ครับ
ครับ
หัวเรือยังไม่เท่ากัน
น้ำเชี่ยวนะครับต้องมีความระมัดระวังนิดนึง
ยังไม่เท่ากันครับยังไม่ปล่อย นิ่งไว้ครับนิ่งไว้
ต้องไปที่จุดปล่อย
ชุดที่ห้า นะครับ เดี๋ยว กำลังเช็คทุ่นอยู่นะครับ
ร่องน้ำที่หนึ่งครับฝั่งทางนี้เจ้าแม่นาวาบ้านบุงข้อง
รอธงนะครับ
ร่องน้ำกลางครับเจ้าแม่ตะเคียนทองบ้านนาแวงใหม่หมู่สิบสองร่องน้ำที่สามครับใส่ตะลงมาแล้วเทพของเกียบเทพของเกียบตีขึ้นมานิดๆตีขึ้นมาหน่อยจะหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่จะเสียตีเสียท่าให้กับสาวงามเมืองน้อยหรือไม
เอาเลยจะเสียท่าผมสาวผมสดก็ไม่เป็นไรเสียแค่ผมเกี่ยวก็แถวนิมิตไล่อัดไล่บดไล่กระจี้บอกว่าคู่ขี้กันแล้วนะครับลงน้ำหนึ่งก็ลงน้ำสามบอกว่าหนีกันไม่ออกบอกกันไม่ได้ว่าแถวนิมิตนั้นจะเข้าได้หรือไม่ได้ในเที่ยวนี้ยังคู่ขี้กันอยู่ใส่เสื้อสีเขียวพายบอกยกขึ้นมาแถวของเกี่ยวนั้นใส่เสื้อสีขาวนายพงไทยยิ้มใจว่าไงท่านตรงไหนบอกว่าหนีนี่นี่แถวของเกี่ยวนี้ไล่บอกไล่เบียดกับสามบอกเลยบอกไล่จี้จี้ขึ้นมาแถวนิมิตเดี๋ยวเรามาสองไล่บอกว่าแน่นอนในเที่ยวนี้บอกว่าหนีกันไม่ออกบอกกันไม่ได้ว่าจะไปหรือไม่ไป
่ เอาเลยจะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่จะหนีรอดหรือไม่รอดนะเต้ หลุดออกจากทุ่นมาเรียบร้อยครับเหลียวขัดใจไว้ทางตาครับเที่ยวที่สี่เที่ยวที่สี่ครับร่องน้ำที่หนึ่งมีน้ำว่าเทพขนเจียมครับบ้านนาแวงหมู่สองใส่ลงมาก็เทพนิมิตบ้านโพเมืองเทพนิมิตบ้านโพเมืองอยู่ร่องน้ำที่สองครับร่องน้ำกลางร่องน้ำที่สามก็สาวงามม่วงน้อยบาโบบัวบ้านโบม่วงน้อยครับอยู่ร่องน้ำที่สามฝั่งทางโน้นใส่กันลงมาแล้วครับดูจากสายตาผู้บรรยายแล้วหนึ่งร้อยเมตรผ่านไปเห็นจะได้เริ่มดูดีๆขึ้นมาดีๆขึ้นมาหน่อยครับเทพขนเเจ็บเทพของเจ็บหัวเรือเหลี่ยมขึ้นมานิมิตตามมาที่เทพนิมิตเทพนิมิตกับเทพนิมิตแถวลงไปแล้วเว้ยลงน้ำที่สามไปเป๋มานะครับเทพนิมิตบ้านโพเมือง
ครับ ครับ
เรือนั้นยังไม่นิ่งนะครับหัวเรือยังเป๋เที่ยวครับ
เออ
อ่า
บอกว่าแน่นอนครับเที่ยวนี้นั้นคู่ขี้
ยังไม่พร้อมครับเทพของเจียมจากบ้านนาแวงหมู่สอง
ครับ
ดูใบไม้
พุทธรักษา
ครับผมร่องน้ำที่สามครับสาวงามม่วงน้อย
สาวงามม่วงน้อยคุณไมตรีกลมเกลี้ยงผู้ใหญ่บ้านคุณสถาพรชิมพลี
ว่าไงรถน้ำที่หนึ่งไม่ใช่จ้อยว่าไงโอ้โหคู่ขี้เหลือเกินยังหมดยังเบียดกันอยู่สักอรุณสักอรุณจากประเทศขาดึงที่สองยกขึ้นมาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเข้าสู่ทุนแล้วเว้
เอาแล้วเข้าทุนเรียบร้อยครับร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามมันก็หนีน้ำว่าสามพจน์จอมหวานบ้านสายทองแล้วก็หัวเรือเหลี่ยมขึ้นมานิดๆตามมาติดๆนะครับร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งใส่ลงมากับร่องน้ำที่สองเจ้าแม่นาคินเจ้าแม่นาคินว่าจะไงใส่ลงมากับ
ย
นะ
สักอนุ
เพิ่นบ่ธรรมดาได้กับทีมงานอบต
ครับ
เออว่ามาแล้วก็ไปเพิ่นว่า
ก็รอแล้วก็ไป
เออว่าแล้วก็ไปกินกินไปไปฮะละแล้วก็ สนับสนุนเสื้อทีมเรือขวัญเมืองเล็ก เออโดยสสมาชิกอธิวัฒน์ไหวดีบอกว่าที่แขนเสื้อทั้งสองข้างสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวตำบลนาแวงด้วยไม่ว่าจะเป็นหาดทรายสูง
ไปลงมาก็พอดปูหอมพอดปูหอมบ้านบุกี้เล็กกับนางสาววันเพ็ญนางสาววันเพ็ญบ้านบัวม่วงเอาเลยเว้ยใส่ที่พิจารณาใส่มาให้หมดคุณจะลงกบสนามเริ่มจะเคาะปั๊บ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 เริ่มจะเคาะเลยนายท้ายเริ่มจะสั่งนายหัวเริ่มจะโซ่แล้วเว้ย
ลานพระ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยจะโค้งไปแล้วจะบอกไปไหนบอกแปดบอกเก้าเข้าในสวนโอ้ยในผาอย่างเดียวอัดสิทธิ์บทเบียดเสียทีเข้าสู่ทุนแล้วเว้ย
เอาแล้วคู่ขี้สูสีทั้งสามลำเรือเลยคู่ขี้สูสีกันสูสีกันแล้วก็
ดู ดูสีกันดูสีกัน
รวด
เข้า
เข้า
เส้น
เส้น
ชัย
หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตายเป็นตายแล้วจ้า
เอาละเว้ยตายเป็นตายจะไม่สนใจอะไรผายอย่างเดียวว่าไงสาววันเพ็ญสาววันเพ็ญตัวหัวเลยสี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 เขียวอ่อนงามอยู่นิ่งสกิดขึ้นมาแล้วน้ำที่สองว่าไงขวัญเมืองเล็กไม่ยอมเราว่าสองไล่บทไล่เบียดไล่เสียไล่สีรถน้ำที่หนึ่งก็ไม่ใช่ย่อยหายกระโดดโยกขึ้นมาในน้ำบ้างพรปูหอมพรปูหอมรองน้ำที่สองนั้นยังแรงอยู่ยังแรงอยู่คู่ขี้คู่ขี้
เดี๋ยวขัดใจไว้ทันตาครับเที่ยวที่สองออกด้วยเกหนึ่งมือด้วยเกสองล้อด้วยเกสามตามด้วยเกสี่ดีมาด้วยเกห้าครับเริ่มจะเป๋นะครับลงน้ำที่สองเป๋นิดๆนะครับลงน้ำที่สองครับหัวปูจันหอมบ้านปูขี้เหล็กแล้วเป๋ตัดหน้าครับลงน้ำที่สามก็เจ้าแม่นางนีบ้านลาดเจริญกับบ้านลาดเจริญใส่กันละมาออกด้วยเกหนึ่งมือด้วยเกสองครับปูหอยปูปลาลบหลีเข้าทางไหวๆลีเข้าทางให้เรือใจจะใส่กันลงมาดูจากสายตาแล้วหนึ่งร้อยเมตรผ่านไปเห็นจะได้ลงน้ำที่สี่ครับตามผัวกับนางสาววันเพ็ นางสาววันเพ็ญบ้าน
ที่สามมีนามว่าเจ้าแม่นางนีพยัคฆ์ร้ายหรือว่าสาวร้ายไม่มีวัน
สี่ลำเรือ
ขี้ลาย
นี่
จากบ้านลาดเจริญหมู่สิบร่องน้ำที่สี่มีนามว่านางสาววันเพ็ญครับศักดิ์ศรีนั้นบอกว่าแชมป์ที่สนามนี้ถ้วยพระราชทานการันตี
ครับ
ที่สาม
จับตาดูครับร่องน้ำที่สี่นางสาววันเพ็ญ
นี่นะครับแล้วก็ ลำที่สี่
กับพรปูหอมใครจะบดใครจะเปลี่ยนหรือว่าเจ้าแม่นางนีนั้นจะหนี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 ต้องติดตามดูครับในเที่ยวที่สอง
ลำที่สี่ นี่ครับกำลัง เทียบเรือ นะครับกำลังเทียบเรือหน่วยเทียบเรือกำลังเทียบนะครับ รอบนี้จะแข่งสามลำเรือ นะครับแต่มันอยู่ไกลนิดนึงเนาะ นะครับ นี่ครับนี่ลำที่หนึ่ง นี่ครับลำที่สองลำที่สามกำลังเทียบ
เจ็ดเจ็ดมาแล้วครับ
นี่ลำที่สามกำลังเทียบนะครับ
สามสี่ห้า
เนื่องจากว่ากระแสไฟนะครับ
เป็นการแข่งเรือภายใน นะครับ
ฝนตก มันสูงเอาละครับบรรยากาศครับหนุ่มนาแวงครับ
เนี่ย
เหลือทั้งสี่ลำสี่ร่องน้ำสี่สิบแปดใบพาย
สี่ ครับ
แน่นอนครับวันนี้
เรืออีกลำหนึ่งกำลังเดินทาง
สิงห์เหนือเจอเสือใต้ ใครจะบดใครจะเก๋าจับตาดูครับพี่น้องลุกลุกพี่น้องลุกลุกขึ้นมา
นะครับนี่
ครับในบรรดาเกจิเซียนบอ
ลุกครับลุก
นี่ครับ
กว่าเที่ยวนี้
ลำที่สี่
ครับ
ถือว่าเป็นเที่ยวที่ แน่
นะครับ
เจ็ดเจ็ด ทดสอบ
ครับลำที่สี่กำลังจะมา
ครับในบรรดาเกจิบรรดาเซียนบอกว่าเที่ยวนี้เป็นเรือตัวเต็งทั้งนั้น
ครับไม่รู้จะเต็งอะไรครับ
ครับ
เต็งเขาเมาว่ะ
ครับกำลังเทียบ
ทั้งสาม
เต็งลำเรือครับเต็ง
สามลำเรือ
ครับ
ลำเรือครับ
สามลำเรือกำลังเทียบ
ประกบมาด้วยเจ้าแม่นางนี ราชเจริญ
ไปครับ เชิญครับ
ลำหนึ่ง
ครับขออนุญาตครับแจ้งนะครับผลการตัดสินนะครับอย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ รุ่น วี ไอ พี ครับ ร่องน้ำที่หนึ่งนั้นนะครับหมู่แปดหมู่สิบเอ็ด ลำดับที่หนึ่งได้แก่
ได้แก่
หมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบและหมู่สิบเอ็ดครับนี่นะครับลำดับที่หนึ่ง
ไปตั้งลำเรือ ครับกำลัง
ลำดับที่สอง
เดี๋ยวเรารอชมอีก
ได้แก่ หมู่สองสิบสองสิบสามครับ ลำดับที่สามครับหมู่หกหมู่ห้าหมู่สิบครับ ผลการออกมาแล้วครับ จากกรรมการการตัดสินนะครับจากเป็นทางการนะครับ
ครับก็ ครับเชิญพี่ประสานครับประวัติเรือต่อ
ครับ
ครับก็ขอบคุณกรรมการการตัดสินนะครับที่ ตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็นะครับสำหรับเรือผลเมืองเล็กร่องน้ำที่หนึ่งนะครับ ตัวเรือนั้นก็เป็นไม้สักนะครับความยาวก็สิบแปดเมตรช่างทำเรือก็เป็นช่างประจำหมู่บ้าน นายหัวเรือครับโค้ชสิงห์ครับนายพายเรือนั้นก็เป็น
ตรงนี้ฝนตก
แล้วก็ท่านสวตจักกิจ
ก็น่าจะยากนิดนึง
สืบญาติ พร้อมพี่น้องชาวบ้านกู่ขี้เหล็กส่งเข้าประกวดครับในร่องน้ำที่สองเที่ยวที่สอง
ครับชาวบ้าน ที่กำลังมา
ร่องน้ำที่สามนะครับ ร่องน้ำที่สามครับ
มี ร้านขาย
เจ้าแม่นางนางนีตัวเรือนั้นก็เป็น ตัวเรือยืมครับตัวเรือยืมมานะครับความยาวก็สิบแปดเมตร นะครับ ผู้จัดการเรือนั้นก็นายสุรศักดิ์อินทิแสง นางสาวเดือนเพ็ญ นวลใสครับ ท่านสบตเดือนเพ็ญนวลใสพร้อมพี่น้องชาวพระราชเจริญ